สวัสดีชาวราศีมีนทุกคนทุกท่านค่ะคลิปวิดีโอนี้เป็นการทำนายดวงการเงินการงานความรักชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายน การเงินการงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะช่อง channel อาจารย์ปัดดูดวงไพ่ทาโร่ค่ะช่องนี้ทำให้ทุกคนทุกท่านได้รู้สึกเหมือนดูดวงเป็นการส่วนตัวเพราะเราจะนำคำถามยอดฮิตมาตอบให้กับทุกคนทุกท่านด้วยเดี๋ยวดูว่านะคะตามพลังงานไพ่ใบแรกชาวราศีมีนไปทางงานไพ่เป็นอะไรกันบ้างว้าวดีเลยจัดว่างามชาวราศีมีนมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ใบแรกเป็น energy ของการฝันแม่นเซนส์ดี มี energy ของการในเรื่องของโชคลาภโห นะคะถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นี่นี่ทำบุญเยอะๆแล้วนอนเร็วๆเลยนะ <laughs> นะนะคะถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะเจ็ดถ้วยเป็นพลังงานในลักษณะคือนะคะฝันแม่นเซนส์ดีนะคะโปรเจกต์เยอะนะคะแล้วก็มีโชคลาภนะคะแต่ก็ประกอบด้วยของภาวะความตึงเครียดด้วยนะนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะนะคะแนะนำในเรื่องของการไหว้พระขอพรละกันเพราะว่าขึ้นมาเจ็ดถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ลูกดวงไปไหว้พระขอพรจะได้เรื่องโชคลาภดีๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวดูพลังงานไพ่เพิ่มเติมค่ะนะคะใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของคิงถือคทาค่ะ คิงถือคทาเป็นพลังงานในเรื่องของการงานที่มั่นคงบางคนบางท่านอาจจะมีลักษณะของธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือผู้หญิงของสวยงามแบบนี้ก็ได้นะพลังงานไพ่เป็น The Empress ค่ะนะคะและไพ่เป็นสามคทาค่ะอาจจะมี energy ของการหางานทำสองสามอย่างในเวลาเดียวกันหรืออยากหันกลับมาทำธุรกิจส่วนตัวแบบนี้ก็ได้ด้วยสี่เหรียญค่ะรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะหรืออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างจับผิดคิดลบสักหน่อยนะคะเด็กถือเหรียญค่ะค่อนข้างจะมีเงินเก็บค่ะหรือได้รับสนะได้รับโชคลาภหรือเงินอุปถัมภ์ไพ่เป็นสี่ถ้วยค่ะสี่ถ้วยเป็นเอจี้ของนะคะเบื่อเซ็งเครียดนะคะหรือการคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ในสมองอยู่เป็นประจำสี่เหรียญเป็นพลังงานของขายตรงด้วยนะนะคะพลังงานไพ่เป็นคิงถือถ้วยค่ะคิงถือถ้วยเป็นเอจี้เกี่ยวข้องกับครอบครัวความรักนะคะแล้วไพ่เป็นห้าดาบค่ะห้าดาบชาวราศีมีนเนี่ยมีพลังงานด้านความคิดมากเนี่ยไพ่ขึ้นมาประมาณสี่ใบ นะคะเดี๋ยวค่อยมาซ้ำแสะแล้วกันว่าชาวราศีมีนกำลังคิดเรื่องอะไรนะคะถ้าเป็นคิดเรื่องการงานแบบว่าดีนะ energy เกี่ยวข้องกับการลงทุนแต่กระทาค่ะเกี่ยวข้องกับการเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าลักษณะของธุรกิจออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้งั้นเดี๋ยวดูซิว่าไพ่ความหวังเกี่ยวข้องกับ อยากทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้ทำได้ไหมหรือว่าเกี่ยวข้องกับการงานที่นะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะได้กับสมหวังไหมไพ่เป็นสองคทาสองคทาปัดยังให้พลังงานเป็นบวกนะมีสิทธิ์ที่จะได้สมหวังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือทำงานแบบ สองสาม อย่างในเวลาเดียวกันทำเป็นหลักทำเป็นเสริมแค่แนะนำนะเช่นถ้าตอนนี้คุณทำงานอยู่แล้วคุณอยากทำขายออนไลน์ลงทุนขายออนไลน์เป็นงานเสริมปัดแนะนำเลยไพ่เนี่ยอันนี้ตรงคำถามมากกับสองถ้าถามว่ามีความหวังในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบติดราชการซึ่งผิดหวังมาหลายครั้งแล้วมันเป็นความหวังของครอบครัวไม่รู้จะติดไหม สองคทา energy นี้ให้ดูดีๆนะ มันอาจจะติดในที่ที่เราไม่ชอบ หรือมันติดเป็นลักษณะของตัวสำรองหรือตัวถูกพิจารณานะคะ หรือในที่นี้แปลว่ามันอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนได้แต่รอก่อนไม่งงใช่ปะเออนะโมเมนต์เป็นแบบนี้ได้กับสามค่ะ เหมือนการรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พวกนี้แปลว่าถูกพิจารณาอยู่นะคะ และคำตอบเนี่ยนะนะใน energy นี้เหมือนถ้าเราจะต้องได้อะมันไม่ใช่เกณฑ์ของการได้แบบ happy ending อะเหมือนที่ปันบอก มันอาจจะได้เพราะเราได้ตำแหน่งเพราะโยกย้าย ไม่งงเนาะได้ตำแหน่งเพราะโยกย้ายนะคะ อะไรแบบนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์บวกอยู่ไหมบวกอยู่นะ แต่อาจจะตรงตรงใจทั้งหมดเลยไหมก็ไม่ชัดทีเดียว แต่ค่อนข้างขึ้นชัดว่ามีงานหลังมีงานเสริมเนาะนะคะ อันนี้ถูกต้องตรงกันนะคะ ในเรื่องของความคิดคิดคิดเครียดชาวราศีกุมคิดเครียดเอ่อชาวราศีมีนเครียดเรื่องอะไรอะไพ่เป็นเด็กถือถ้วยค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก หรือการลงทุน หรือเกี่ยวข้องกับอะไรที่คุณกำลังเริ่มต้นทำอย่างที่ปันบอกไปค่ะ มันอาจจะเป็น energy ในลักษณะเรื่องราวเนี่ยมันมีความถ้าเป็นความรักแปลว่าห่างเหินเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นการงานแปลแปลว่าคุณต้องการที่ปรึกษา หรือคุณไม่ค่อยมีประสบการณ์กับมันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะคะ เครียดได้ค่ะ แต่ต้องเครียดแบบมีทางออกนะ แถมพลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยก็ขึ้นมาเครียดแล้ว อันนี้เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นจงเครียดแบบมีทางออกนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานค่ะ คุณมีแนวโน้มที่จะได้ทำธุรกิจส่วนตัว คุณมีแนวโน้มที่จะหางานแล้วได้งานหรือบางคนหางานแต่กลับมาทำธุรกิจส่วนตัวแทน หรือนะมีงานหลักทำงานเสริม อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดสำหรับชาวราศีมีน เพราะฉะนั้นใน energy เนี้ย เข้าใจความคิดมากนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปกลัวอะไรนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องการงานแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค นะคะ แล้วเราต้องการหาคนช่วยนะคะ หรือต้องการที่ปรึกษานะคะ ลอง take action ในตรงนั้นก่อนนะไพ่แปลเป็นหก หกคทาเนี่ย มันแปลว่าได้รับโอกาส เพราะฉะนั้นการหาคนช่วยหาที่ปรึกษา อันนี้ดี ถ้าในเรื่องของธุรกิจการงานนะ หรือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อยากทำธุรกิจส่วนตัว ให้หาที่ปรึกษา หรือมองคนที่เขามีประสบการณ์ในตรงนั้น หรือคุณขอลองหาโอกาสในอาชีพการงานที่คุณสนใจตรงนั้นนะ ซึ่งมันจะได้รับอยู่แล้วในที่นี้ลองดูนะจ๊ะนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภไม่น่าเป็นห่วงเนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเดี๋ยวเราจับไพ่ความรักเพิ่มเติมแล้วกัน ไม่เห็นพลังงานไพ่ในโมเมนต์ของเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะนะไม่ได้มีไพ่เรื่องสุขภาพ แต่ถ้าเกิดต้องระมัดระวังจริงเนี่ยห้าดาบกับสี่ถ้วยเนี่ยจะซึมเศร้าแล้วนะจ๊ะ <laughs> ต้องใจเย็นๆนะนะ เพราะว่าความคิดมากเนี่ยนะคะ บางทีคนเราคิดมากนอนไม่หลับ คิดมากนอนไม่หลับ เช้ามาก็รู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะคะ ส่วนใหญ่ปัจจะบอกลูกดวงว่าพยายามออนอนไม่หลับไม่เป็นไรค่ะนะ พยายามตื่นขึ้นมาให้เจอพระอาทิตย์ตอนเช้านะ หันหน้าทางทิศตะวันออก หลับตาแล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ พวกนี้เป็นการหาพลังบวกให้กับตัวเองเนาะนะคะ พลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใบแรกเป็นสามดาบค่ะสามดาบเป็นพลังงานในลักษณะของสามคนสามความการเจ็บปวดสะเทือนใจ สองเหรียญค่ะไปไปกลับกลับนะคะ อาจจะเจอเรื่องสามคน สองสามคนแบบนี้ได้นะหรือการ take action แบบไปไปกลับกลับ แล้วปัญหาเนี่ยมันอาจจะมีความที่ไปไปกลับกลับเพราะเป็นรักซ้อนไปไปกลับกลับเพราะว่านะรู้ว่าเขาคบกับอีกคนนะคะแต่เอจี้ทำยังไงดีในความไปไปกลับกลับในตรงนี้ในเรื่องราวมันแม้เราจะเจ็บตัวเจ็บปวดสะเทือนใจแต่มันดูมีไพ่ของความหวังในการไปไปกลับกลับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีพันธะและรวมถึงอาจจะมีเรื่องระยะทางหรือครอบครัวมามีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ นะคะพอไพ่เก้ากระทาเนี่ยนะคะมันแปลว่าอาจจะมีพันธะเก่าหรือความห่างไกลหรือครอบครัวมีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาด้านความหวาดระแวงแบบนี้ก็ได้นะนะนี่คือไพ่เก้ากระทานะคะหกกระทาค่ะหกกระทาเป็นเอจี้ของคนที่นะคะขอโอกาสนะคะคุณอาจจะน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ไปไปกับกับ นะคะเป็นความสัมพันธ์แบบสามคนสามความแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะและในที่นี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ต้องการแบบขอโอกาสหรือขอให้ไปต่อในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรูปแบบไปไปกับกับสามคนสามความแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถ้าชาวราศีมีนมาถามอาจารย์ว่ามันจะ happy ending ไหมว้าวไพ่เป็นสองดาบมันน่าจะต้องมีการเลือกใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยู่แล้วหรือเบจี้ของความขัดแย้งในความสัมพันธ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนที่เจอปัญหาไปไปกับกับนะคะรักซ้อนรักสามเศร้าสามคนสามความและตอนนี้เวลานี้คุณมีปัญหาด้านความขัดแย้งหรือตอนนี้เวลานี้คุณรู้สึกอยากจะให้โอกาสตัวเองในการเดินออกมาถ้าให้โอกาสตัวเองในการเดินออกมาการเป็นสามเศร้าหรือเป็นรักซ้อนเรา สนับสนุนอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณจะมองว่าคุณให้โอกาสใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ไปไปกับกับเพราะว่าหวังว่าเขาจะเลือกคุณหรือเปล่า energy นี้การเป็นสองดาบเนี่ยมันต้องมีการเลือกใครคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตะเอาไว้ที่ดูดวงส่วนตัวเนาะนะคะการดูดวงส่วนตัวค่ะปดูดวงตามวันเดือนปีเกิดประกอบไพ่ทาโร่เรื่องราวการเงินการงานความรักสามารถถามได้หมดนะคะ การดูดวงตามวันเดือนปีเกิดเนี่ยในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน ให้ดูที่คลิปวิดีโอเรื่องของความรักแบบเจาะลึกชาวราศีมีนแทนนะคะตรงนั้นเนี่ยนะคะจะบอกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงในเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วแนวโน้มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไพ่ในวันนี้อย่างที่ปัดบอกไปถ้าอยากจะได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์สอบติดสอบได้แต่ว่าอาจจะได้ที่ที่มันไม่ค่อยถูกต้องตรงใจหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอาจจะแปลว่าโยกย้ายไปที่ใดที่หนึ่งกับสองค่ะมี energy ของการที่เราจะหางานอยากได้งานนะคะที่มีอนาคตและมีความมั่นคงบางคนอาจจะทำงานเสริมเป็นงานออนไลน์บางคนอาจจะหันมาทำธุรกิจส่วนตัวเป็นธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารหรือของกิน แบบนี้ก็ได้ด้วย ระวังเรื่องของความเครียดความคิดมาก อาจจะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ หรือความรักของตัวเอง ถ้าเรื่องความรักอย่างที่บัตรบอกไปเมื่อกี้มันก็น่าจะมีเรื่องเครียดอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงาน แนวทางคืออยากให้หาที่ปรึกษา ดูคนที่มีประสบการณ์ หรือเข้าไปหาประสบการณ์ตรงนั้นก่อนนะคะ ในที่นี้ปัดถือว่าดีนะคะ ในที่นี้ปัดถือว่าดีในเรื่องของการงานนะคะ เพียงแค่ตัวเองเนี่ยนะคะ น่าจะอยู่ในพลังงานของความเครียดความคิดมากเลยทำให้ energy มันตก เหมือนซีเรียสในเรื่องของเป้าหมายของชีวิตอะความรักเป้าหมายหรือครอบครัวมันดูซีเรียส เพราะฉะนั้นในความซีเรียสของตรงนี้เนี่ยประเด็นนี้บอกว่าไปรับพลังงานบวกๆอยากไปเที่ยวก็ได้ค่ะ หรือถ้าไปไหนไม่ได้เนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่อย่างที่ปัดบอกตื่นมารับพลังงานแสงอาทิตย์ในตอนเช้าสูดลมหายใจเข้านะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตของตัวเองแล้วลองทำให้มันสำเร็จในต่อวัน เหมือนปัดเอาตั้งเป้าหมายสามคลิปต่อวันหกคลิปต่อวันต้องทำให้ได้ ทำได้คือเสร็จเป้าหมายแล้วแล้วไปทำอย่างอื่นโมเมนต์แบบนี้นะคะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นชาวราศีมีนอย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมไปเสี่ยงดวงเนาะ <laughs> เพราะว่ามีไพ่เจ็ดถ้วยของตัวเองแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ไปไหว้พระขอพรทำบุญแบบนี้ก็ได้นะ ชาวราศีมีนนะนะคะ พลังงานไพ่นะคะคำแนะนำของชาวราศีมีนค่ะ ใบแรกค่ะเป็นพลังงานไพ่ของ Chariot ค่ะ เหนื่อยยากลำบากวิริยะอุตสาหะคนไกลคนมีสีมีตำแหน่งค่ะ The Magician ค่ะนะคะ Energy น่าจะเกี่ยวข้องกับการทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน การบริหาร การจัดการ พึงจะต้องเหมือนประมาณว่าตอนนี้น่าจะ คือ Chariot ขึ้นคู่กับ The Magician เนี่ยมันบอกถึงคุณเหนื่อยจากการทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนี่แหละ แต่ก็เข้าใจนะ ไพ่คุณขึ้นแบบสามกระทาเนาะ แล้วก็มีสองกระทา มีขายออนไลน์นะคะ เหมือนคนที่กำลังแบบพยายามจะนะคะ หาความมั่นคงในชีวิตของตัวเองโดยเฉพาะเนี่ยเห็นไหม ใบแรกขึ้นคิงถือกระทาอาจจะเป็นพวกบ้างาน หรือบ้าความมั่นคงในชีวิต The Empress ค่ะกำลังอยากจะสร้างอนาคตหรือครอบครัวแบบนี้ก็ได้ Temperance ค่ะ Temperance เป็น energy ของทางสายกลางนะคะ การปรับสมดุล การสร้างความเข้าใจ คิงถือกระทาค่ะ เห็นไหม ส่วนใหญ่โฟกัสในเรื่องของการงานก็ดีนะ ปัดบอกเลย เพราะว่าไพ่คุณเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ ฟอนเรื่องความมั่นคง นะคะ ฟอนฟอนเรื่องความมั่นคงนะคะ แล้วก็เต็มที่ในเรื่องของความความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน ไพ่เป็น Lover ค่ะ แปลแปลว่ามีเกณฑ์ของการตัดสินใจในเรื่องของการงาน หรือกำลังเลือกอยู่ว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองดี หรือทำงานหรือทำอาชีพเสริมดี เพราะว่าค่อนข้างจะขึ้นชัดสำหรับชาวราศีมีนว่าทำงานหลักทำงานเสริมนะคะทำงานหลักทำอาชีพส่วนเอ่อทำอาชีพส่วนตัวแล้วทำอาชีพเพิ่ม หรือในลักษณะคือทำสองอาชีพแบบมันต้องมีสองอาชีพหรือสองอย่างแน่นอนเลยชาวราศีมีนถือว่าดีนะ แล้วก็มีเรื่องโชคลาภด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าให้ไปไหว้พระขอพรส่วนเรื่องของความเครียดความคิดมากอันนี้ต้องระวัง นะคะ เพราะว่าไพ่ความเครียดความคิดมากขึ้นแบบสี่ถ้วยกับห้าดาบ พวกนี้จะเป็นภาวะของความเครียดคิดมากจนนอนไม่หลับ จะเป็นซึมเศร้าแบบนี้ได้สำหรับบางคนบางท่าน แล้วภาวะในตอนนี้เหมือนเหนื่อยจากการทำอะไรหลายๆอย่างก็ต้องนะคะ เดินมันทางสายกลางสักหน่อย ค่อยเป็นค่อยไป อันนี้ถือว่าดี เข้าใจเหมือนโฟกัสเรื่องชีวิต อยากจะมูฟไปสู่สิ่งที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไพ่ฟ้องว่าอยากมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหม เข้าใจเลยเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนในเดือนนะคะ เมษายนด้วยละกัน นี่คือการเงินการงานของชาวราศีมีนค่ะ คลิปนี้เป็น general reading นะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นของตัวเอง ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ชาวราศีมีนในเดือนเมษายนเป็นปีใหม่ไทย จะได้รู้ว่าตัวเองน่าจะไปในทิศทางไหน ชาวราศีมีนถ้ามาถามว่าเมษายนนี้จะเปลี่ยนงานใหม่ดีไหม ปัดมองว่าดูก่อนนะงานเดิมมันมั่นคงแล้วหรือยัง แล้วทำเป็นงานเสริมอันนี้เรียกว่าดี กับสองค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงปัดบอกแล้ว อาจจะสอบติดสอบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่มันอาจจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมาพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้ด้วย กับสามค่ะ รายจ่ายมากกว่ารายรับ อย่าลืมเก็บเงินด้วยนะจ๊ะ และสี่ค่ะสำคัญมากๆเลย มีเกณฑ์ของโชคชะตา ในเรื่องของ โชคลาภห้าค่ะ ช่วงนี้คุณน่าจะทำหลายๆอย่างเพื่อความมั่นคงในอนาคต หรือโฟกัสเรื่องความมั่นคงในอนาคตค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้คิดมาก ตรงนี้ก็อย่าลืมสวดมนต์นั่งสมาธิ และห้าค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดูจะเป็นปัญหาไปไปกับกับซักซ้อนรักสามเศร้านะ หรือการตัดสินใจในปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใจกลางวางก่อนเนาะนะคะก็ค่อยเป็นค่อยไป ขอให้ชาวราศีมีนผ่านได้ทุกอุปสรรคเรื่องราวปัญหาค่ะ ชาวราศีมีนที่สนใจดูดวงก็แอดไลน์ pathora เก้าสิบเก้า นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากชาวราศีมีน รับทรัพย์ รับโชค กด subscribe นะ บอกอาจารย์มาด้วยนะว่านะ คอมเมนต์บอกอาจารย์มาด้วยนะว่า รับทรัพย์ รับโชคกันแล้วหรือยัง แล้วก็ฝากกด subscribe เอาไว้ให้อาจารย์ด้วยนะจ๊ะ นะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ